กับดักนะครับ ก็คือว่าเป็นกับดักดีมาก ก็จะวิธีสร้างเป็นไง อันนี้นะก็คือกับดัก เพื่อนๆอาจจะงงว่ามันคืออะไรกันแน่นะ เดี๋ยวผมจะลองแสดงให้ดูมันคืออะไร นี่นะ เหยียบปั๊บ นี่ เป็นกับดักนะ โอเค ก็ประมาณนี้ วิธีสร้างครับง่ายๆก็คือ ให้เตรียมนะครับ เนี่ย TNT เนี่ย ขั้นแรกขุดลงไป ขุดกี่บล็อกก็ได้นะ ขุดลงไปเลย ขุดเยอะก็ได้ นี่นะ ปุ๊บ แล้วก็ใช้ทรายนะ วางนี้ เอา แล้วก็นะ เอาระเบิดนะ วาง ชั้นนี้ โอเค แค่นี้แหละ ระเบิดก็คือสร้างง่ายนะ พอพวกเดินมาปั๊บ ปุ๊บ คือเป็นอะไร เหยียบปุ๊บ ติดกับทันที นี่ นี่ ขอ คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ